Sometimes we feel unwell. Sometimes we feel ill. Temperatures and headaches, aches and pains and chills. Tell a grown-up who can help. They'll look after you. They'll suggest that you rest, maybe give you medicine too. If they do, then open up and swallow it all down. Medicine can be yellow or white, pink or
เอ๊ะ เมื่อเด็ก ๆ มีไข้ ตัวร้อน นอกจากใช้ยาแผนปัจจุบันแล้ว สามารถใช้ยาอะไรได้อีกน้า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาดีละอุมาเจโด สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย คณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดตำรับยาในกลุ่มของยาแผนโบราณที่ใช้รักษาอาการแก้ไข้จากบัญชียาหลักสมุนไพรแห่งชาติ นั่นก็คือยาประสะเปราะใหญ่นะคะ ซึ่งยาประสะเปราะใหญ่นี้นะคะ ก็จะมีลักษณะของยาทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือยาผง ยาเม็ด แล้วก็ยาแคปซูลค่ะ ค่ะ ในสูตรตำรับนะคะ ในผงยา แปดสิบ กรัม ประกอบไปด้วยสมุนไพรทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชนิด งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีสมุนไพรอะไรกันบ้าง ในสูตรตำรับนะคะ
มีหัวเปราะหอม ซึ่งจะใช้ทั้งหมด สี่สิบ กรัมนะคะ และสมุนไพรถัดจากนี้นะคะ จะใช้ทั้งหมด สอง กรัม นั่นก็คือมีโกฐเขมา โกฐสอ โกฐเชียง แก่นจันแดง
แล้วก็จะมีเป็นเทียนแดง เทียนดำ โกฐจุฬาลัมพา เทียนขาว โกฐหัวบัว แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเป็น เทียนข้าวเปลือก ดอกจัน เทียนตาตั๊กแตน ลูกจัน ลูกกระวาน ดอกสารพี ดอกบุญนาค ดอกกานพลู แก่นจันแดง ดอกพิกุล และสุดท้ายนะคะ เกสรบัวหลวง ค่ะสำหรับคำแนะนำในการใช้ยาประสะเปราะใหญ่นะคะ ก็จะใช้สำหรับถอนพิษไข้ตานซางสำหรับเด็กนะคะ ส่วนขนาดและวิธีการใช้ของยาประสะเปราะใหญ่เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชนิดผงหรือว่าชนิดเม็ดที่เป็นแบบอัดเปียกนะคะ ก็จะใช้สำหรับเด็กที่มีอายุ หนึ่งถึงห้า ปี ให้รับประทานครั้งละ ห้าร้อย มิลลิกรัม ถึง หนึ่ง กรัม แล้วก็ให้ละให้ละลายกับน้ำกระสายยาทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมง ซึ่งน้ำกระสายยาที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้เทศ หรือถ้าหากว่าไม่มีน้ำดอกไม้เทศนะคะ เราสามารถที่จะใช้แทนเป็นน้ำต้มสุกได้นะคะ ส่วนชนิดแคปซูลหรือว่าชนิดเม็ดนะคะ ก็จะใช้ในเด็กที่มีอายุ หกถึงสิบสอง ปี ให้รับประทานครั้งละ หนึ่ง กรัม ทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับคำเตือนของการใช้ยาประสะเปราะใหญ่นี้นะคะ ก็ควรที่จะระวังในการรับประทานยาร่วมกับยาในกลุ่มของสารกันเลือดเป็นลิ่ม และก็ยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดนะคะ แล้วก็ควรที่จะระวังในการใช้ยาในผู้ป่วยที่มีการแพ้ละอองเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็ไม่แนะนำนะคะ ในผู้ป่วยที่สงสัยว่าเอ๊ะจะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะไปบดบังอาการของไข้เลือดออกได้นะคะ แล้วก็หากใช้ยาประสะเปราะใหญ่นี้นะคะ นานเกิน สาม วันแล้ว แต่เอ๊ะรู้สึกว่าอาการไม่ดีขึ้นก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์นะคะ
หัวข้องานวิจัย ประสิทธิผลของผงยาตำรับประสะเปราะใหญ่ เปรียบเทียบกับยาลอราทาดีนในผู้ป่วยเยื่อบุจมูกอักเสบจากการแพ้
ของรองศาสตราจารย์นายแพทย์ไวยพจน์ จันทร์วิเมือง และคณะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้ คือ การศึกษาความสัมพันธ์ของฤทธิ์ทางชีวภาพของการสกัดผงยาตำรับประสะเปราะใหญ่กับระยะเวลาการสกัด รวมถึงการทดสอบความคงตัวของผงยา และศึกษาประสิทธิผลของผงยาตำรับประสะเปราะใหญ่ ท้ายที่สุดนำมาเปรียบเทียบยาลอราทาดีนในผู้ป่วยเยื่อบุจมูกอักเสบจากการแพ้ วิธีการศึกษา นำผงยาประสะเปราะใหญ่ไปแช่ด้วย ไปแช่สกัดด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอล ในระยะเวลาที่ต่างกัน คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า และ สิบเอ็ด จากนั้นนำสารสกัดมาศึกษาถึง หนึ่ง ฤทธิ์ต้านการแพ้โดยวิธีการวัดค่ายับยั้งการหลั่งของเอนไซม์เบต้าเฮกโซซามินิเดสจากเซลล์เม็ดเลือดขาวของหนู สอง การศึกษาถึงฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระโดยวิธี ดี พี พี เอช Assay และ สาม ศึกษาปริมาณสารฟีนอลโดยรวม โดยใช้วิธีฟอรินซีโอคาลเชียล ระยะเวลาการสกัดที่ทำให้ที่ทำให้มีฤทธิ์ทางชีวภาพโดยเฉพาะฤทธิ์ต้านการแพ้ที่ดีที่สุด จะนำมาใช้ศึกษาความคงตัว โดยนำผงยาเก็บในสภาวะเร่งที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสร้อยละ เจ็ดสิบห้า เป็นเวลา ศูนย์ สิบห้า สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันตามลำดับ แล้วทดสอบความคงตัวของฤทธิ์ต้านการแพ้ของผงยาตำรับประสะเปราะใหญ่ และได้มีการใช้ในการวิจัยทางคลินิก โดยใช้อาสาสมัคร หกสิบ คน จะถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม โดย โดยสุ่มกลุ่มละ สามสิบ คน โดยให้อาสาสมัครกลุ่มทดลอง รับประทานยาผงยาประสะเปราะใหญ่ ครั้งละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เป็นเวลาเป็นสามเวลาก่อนอาหาร ติดต่อกันเป็นระยะเวลา หก สัปดาห์ และกลุ่มควบคุม รับประทานยาลอราทาดีนขนาด สิบ มิลลิกรัม เป็นเวลาเป็นหนึ่งเวลาก่อนอาหาร ติดต่อกันเป็นระยะเวลา หก สัปดาห์ ซึ่งทำการนัดติดตามผลการรักษาในสัปดาห์ที่ สาม และสัปดาห์ที่ หก เพื่อประเมินประสิทธิผลและความปลอดภัยจากการใช้ยา โดยพิจารณาประสิทธิผลจากการใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐานในการวัด ได้แก่ การตรวจประเมินด้วยเครื่อง Acoustic Rhinometry เพื่อศึกษาพื้นที่ภาพตัดขวางของโพรงจมูก ผลการศึกษา การแช่สกัดผงยาตำรับประสะเปราะใหญ่ ในระยะเวลาที่แตกต่างกัน มีฤทธิ์ต้านการแพ้ และมีปริมาณสารฟีนอลรวมไม่แตกต่างกันทางสถิติ แต่ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระจากการสกัดเป็นเวลา สาม เจ็ด และ สิบเอ็ด วัน มีความแตกต่างทางสถิติ จากการสกัด หนึ่ง วัน ซึ่งพบว่าการสกัดเป็นระยะเวลา หนึ่ง วัน มีฤทธิ์ในการต้านการแพ้ที่ดีที่สุดที่มีค่า ไอ ซี ห้าสิบ เท่ากับ สิบสองจุดเจ็ดสาม บวกลบ ศูนย์จุดแปดสี่ ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร มีสารฟีนอลรวมเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดสี่สาม บวกลบ สามจุดหกเจ็ด มิลลิกรัมแกลิกแอซิดต่อกรัมสารสกัด และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเป็นลำดับที่ห้า เมื่อศึกษาในกลุ่มอาสาสมัครจำนวน หกสิบ คนแล้ว พบว่าการรับประทานยาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา หก สัปดาห์ การรับประทานยาประสะเปราะใหญ่ครั้งละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม สาม เวลาต่อวัน ให้ผลการตรวจทางโพรงจมูกด้วยเครื่องของ อะคาสติก ริโนมิทรี ไม่แตกต่างจากอาสาสมัครกลุ่มที่รับประทานยาลอราทาดีนครั้งละ สิบ มิลลิกรัม หนึ่ง เวลาต่อวัน โดยพบว่าค่าพื้นที่หน้าตัดจมูกที่แคบที่สุด ระยะทางพื้นที่หน้าตัดจมูกที่แคบที่สุด และปริมาตรในโพรงจมูกของการรักษาโดยยาประสะเปราะใหญ่นั้น แตกต่างอย่างไม่มีไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ จากการรักษาโดยใช้ยาลอราทาดีน แต่เมื่อทำการเปรียบเทียบภายในกลุ่มยาพบว่าอาสาสมัครที่รับประทานยาประสะเปราะใหญ่ สามารถเพิ่มค่าพื้นที่หน้าตัดจมูกที่แคบที่สุดของโพรงจมูกในสัปดาห์ที่หกได้ และในขณะที่กลุ่มรับประทานยาลอราทาดีนมีค่าคงเดิม และ จากแบบประเมินพบว่ายาประสะเปราะใหญ่ให้ผลการรักษาทางคลินิกที่ดีเทียบเท่ากับการรักษาด้วยยาลอราทาดีน โดยยาประสะเปราะใหญ่สามารถที่จะลดอาการจาม น้ำมูกไหล คัดจมูก คันจมูก อาการทางจมูกโดยรวม อาการทางหู อาการทางจมูกและอื่นๆโดยรวม คุณภาพชีวิต และอาการโดยรวมหลังการใช้ยารักษาได้แตกต่างอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ การศึกษาด้วยยาลอราทาดีน ส่วนอาการน้ำมูกไหลลงคอ อาการทางคอ อาการทางตา และอาการของภูมิแพ้ที่ส่งผลกระทบทางจิตใจ การรับประทานยาประสะเปราะใหญ่ได้ผลการรักษาที่ดีกว่าการรับประทานยาลอราทาดีนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ส่วนประสิทธิผลต่อการรักษาอาการไอเรื้อรังพบว่ายาลอราทาดีนให้ผลดีกว่ายาประสะเปราะใหญ่อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ อาการไม่พึงประสงค์ส่วนใหญ่ได้แก่อาการเรอ ซึ่งเกิดขึ้นเกิดขึ้นเล็กน้อยหลังรับประทานยา ส่วนยาลอราทาดีนพบว่าอาสาสมัครส่วนใหญ่เกิดอาการง่วงนอนหลังจากรับประทานยา การตรวจทางห้องปฏิบัติการ หลังรับประทานยาประสะเปราะใหญ่ไม่พบความผิดปกติของสภาวะการทำงานของไต สภาวะการทำงานของตับ ความสมบูรณ์ของเลือด ค่าระดับความค่าระดับน้ำตาลในเลือด และระดับไขมันในเลือด หากเพื่อนๆจะดูงานวิจัยฉบับเต็ม ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏไว้บนหน้าจอได้นะ